สุภาษิตบทที่10ข้อที่20ลิ้นของคนชอบธรรมเป็นเงินเนื้อดีความคิดของคนอธรรมมีค่าน้อยความคิดของคนอธรรมไม่ใช่ไม่มีค่ามีค่าเหมือนกันแต่มีค่าเพียงเล็กน้อยแต่ลิ้นไม่ใช่หมายถึงตัวลิ้นลิ้นในที่หมายถึงคำพูดแต่คำพูดของคนชอบธรรมเป็นประโยชน์อย่างยิ่งมีค่ามหาศาลเพราะว่าคนอธรรมเนี่ยหรือคนชั่วร้ายคนไม่ดีเนี่ยคำพูดของเขามักจะเป็นเหมือนกับดาบแทงเคยเจอไหมเคยเจอคนที่ทำงานไหมโอ้โหไอคนนี้มันเอ่ยปากที่ไรมันทิ่มแทงจิตใจมัน ทำไมช่างสรรหาคำพูดมาเหน็บแนมมาเสียดเขาดำเนินชีวิตแบบคนอธรรมคนอธรรมจะมีคำพูดพล่อยๆเป็นเหมือนดาบที่แทงจิตใจแต่คนชอบธรรมเนี่ยจะมีคำพูดที่นำการเยียวยานำการรักษานำการชูใจมาสู่ผู้อื่นวันนี้เราดำเนินชีวิตใช้คำพูดแบบไหนใช้คำพูดแบบคนอธรรมก็คือว่าเสียดสีทิ่มแทงหรือว่าใช้ชีวิตอย่างคนชอบธรรมนำการเยียวยารักษานำความชื่นใจนำกำลังใจมาสู่คนที่ได้พบเห็นคำพูดของคนชอบธรรมจะเป็นคำปลอบโยนสำหรับผู้ที่หมดกำลังใจแต่คำพูดของคนอธรรมจะเป็นการซ้ำเติมกดให้มันจมไปเลยคำพูดของคนชอบธรรมจะทำให้จิตใจชื่นบานแต่คำพูดของคนอธรรมจะทำให้จิตใจแตกสลายขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างคนชอบธรรมซึ่งหนึ่งในวิธีดำเนินชีวิตอย่างคนชอบธรรมก็คือที่คำพูดนี่แหละยากอบบอกทำผิดง่ายที่สุดคือคำพูดใช่ไหมดังนั้นทำดีง่ายที่สุดก็คือทางคำพูดเหมือนกันให้คำพูดของเราเหมาะสมเป็นคำพูดที่ดีและเป็นคำพูดที่ถูกกาลเทศะเพราะว่าคำพูดดีแต่ไม่ดูกาลเทศะมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็กลายเป็นโทษได้เหมือนกันดังนั้นต้องดูกาลเทศะด้วยคำพูดที่เราจะใช้ที่เป็นคำพูดที่ดีนั้นเราต้องคำนึงถึงว่าผู้ฟังเนี่ยเหมาะสมคู่ควรที่จะได้รับคำพูดนั้นหรือไม่ด้วยพระคัมภีร์บอกว่าคำตักเตือนที่มีปัญญาคำตักเตือนที่ดีนะเป็นเหมือนห่วงทองคำหรือเครื่องประดับชั้นดีสำหรับคนที่คอยฟังแต่คนที่โง่เขลาสำหรับคนโง่เขลาแล้วนะคำพูดดีๆเนี่ยเป็นเหมือนห่วงทองคำที่จมูกหมู <laughs> ก็คือไม่มีค่าไร้ค่าดังนั้นคำพูดดีๆของเราเนี่ยคำพูดชอบธรรมของเราเนี่ยเวลาจะใช้อาจจะต้องดูกาลเทศะด้วยความคิดของคนอธรรมนั้นมีค่าน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีค่าเลยเพราะว่าความคิดของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วร้ายตั้งแต่ในปฐมกาลละพระเจ้ามองดูโอ้โหความคิดของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วร้ายทั้งสิ้นเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งสิ้นในปฐมกาลบทที่6พระเจ้าบอกอย่างนั้นเยเรมีย์บทที่17ข้อที่9บอกว่าจิตใจเป็นตัวล่อลวงเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดมันเสื่อมทรามอย่างมากทีเดียวใครจะรู้จักใจนั้นได้เล่าโดยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ของเราคำพูดของเราความคิดของเราเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะพูดสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าสิ่งที่ดี เราจำเป็นต้องรับการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติใหม่เพื่อให้คำพูดของเราเนี่ยกลายเป็นคำพูดที่เป็นเนื้อดีไม่งั้นคำพูดของเราเนี่ยมันก็จะเนี่ยคนฟังก็ทำร้ายจิตใจคนอื่นอยู่เสมอมีแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงคำพูดของเราได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องเปลี่ยนแปลงที่ข้างในเราคือว่าต้องเปลี่ยนให้เราเป็นคนชอบธรรมก่อนพอเราเป็นคนชอบธรรมแล้วคำพูดที่เป็นประโยชน์เป็นเหมือนกับเงินเนื้อดีจึงจะออกมาตราบใดที่คนคนนั้นยังไม่ได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าเขายังไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้าเขายังไม่รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้เขาจะพยายามพูดดีพูดจาไพเราะถึงกระนั้นเนี่ยมันจะมีความคิดของคนอธรรมหรือของคนชั่วร้ายความคิดที่ชั่วร้ายตามธรรมชาติบาปของมนุษย์อยู่ในนั้นดังนั้นลักษณะอย่างหนึ่งของคนชอบธรรมก็คือว่าปากของเขาจะกล่าวด้วยสติปัญญาแห่งพระเจ้าปากของเขาจะพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นพระพรเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่ข้างในเป็นคนชอบธรรมแล้วแต่ปากของเขาเป็นปากแห่งการทำลายล้างปากของเขาเป็นปากแห่งการทิ่มแทงคนอื่นปากของเขาเป็นการทำให้หัวใจแตกสลายไอ้แบบนี้มันเป็นความคิดของคนอธรรมนี่แบบนี้เป็นความพูดของคนอธรรมนี่ดังนั้นหากวันนี้เราเจอคนแบบนั้นเราก็รู้ว่าอ๋อสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ปากของเขาแต่เป็นหัวใจของเขาที่ต้องถูกเปลี่ยนใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และหากวันนี้เราเป็นคนแบบนั้นขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราให้เรากลายเป็นคนชอบธรรมอย่างแท้จริงเพื่อคำพูดและการกระทำของเราจะกลายเป็นคำพูดและการกระทำของคนชอบธรรมเนื่องจากคำพูดของคนอธรรมมีค่าน้อยข้อนี้ดีมากเลยนะความคิดของคนอธรรมแล้วก็คำพูดของเขาเนี่ยมีค่าน้อยดังนั้นเราไม่ควรเก็บมาใส่ใจเวลาคนมากระแนะกระแหนส่อเสียดดูถูกเหยียดหยามหรือไอ้ซ้ำเติมอะไรเงี้ยอย่าไปเก็บมาถือว่ามีคุณค่าอย่าให้ค่าคำพูดเหล่านั้นไม่ควรเก็บมาใส่ใจแต่ว่าคำพูดของคนชอบธรรมที่นำการชูใจนำการให้กำลังใจมาสู่ชีวิตเราอันนี้มีค่าควรจะเก็บเอาไว้แล้วจดจำไว้เสมอดังนั้นการดำเนินชีวิตที่ฉลาดก็คือว่าคำพูดของคนอธรรมถือว่ามันไม่มีค่าคำพูดของคนชอบธรรมยึดเอาไว้ใช่เขาบอกว่าเป็นไปได้เธอทำได้แน่นอนพระเจ้าสถิตอยู่กับเธอพระเจ้าช่วยเธอได้แน่ๆยึดเอาไว้ให้มั่นเป็นคำพูดที่มีค่ายิ่งแล้วเราจะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีความสุขท่ามกลางคนดีแล้วก็คนไม่ดีที่พยายามพูดสิ่งต่างๆมาให้กับเรา